สนับสนุนโดยธุรกิจ 5 ดาว
ที่ยิ้มได้ นี่คือความ
นมเมจิพลาสเจอไรส์
ของเพื่อนใช่ไหมโอ้ไม่ว่าความฝันจะไกล
นี่ทำไมไม่ไปถ่ายพ่อค้าจริง ๆ ในตลาดวะ
ก็มันไม่ทันแล้ว พร้อมนะ สวัสดีค่ะ และต่อไปเราจะมาดูกันในส่วนของอาหารทะเลค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ อยากทราบว่าสถานการณ์ปลาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อสำหรับปลาเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ มีทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็มนะครับ ส่วนปลาน้ำจืดเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น ปลาหางนกยูงแล้วก็ปลาทองนะฮะ ส่วนปลาน้ำเค็มเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น ปลาการ์ตูนเคยดูไหมครับนิโม่
นายพูดบ้าอะไรของนายเนี่ย ฉันให้นายพูดเรื่องสถานการณ์ปลาในตลาด
ฉันเรียนสถาปัตย์นะเว้ยไม่ได้เรียนประมง
ก็ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยนะ อาหารทะเลไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากปัญหาสารเคมีตกค้าง กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาก็เลยต้องมีต้นทุนเพิ่มในเรื่องการตรวจสอบคุณภาพ นี่ไง ไม่เห็นต้องเรียนประมงยังรู้เลย
คุณพ่อขาหนูอยากให้คุณพ่อแต่งเป็นพ่อค้าแล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบที่หนูทำเมื่อกี้ค่ะ กิจเขาพูดไม่เหมือนพ่อค้าเลยอะค่ะ
ก็ไปถ่ายพ่อค้าจริงที่ตลาดสิลูก
พอดีกลัวไม่ทันส่งนะครับ
ไม่ใช่ โอ้ย คือในตลาดมันเฉอะแฉะค่ะ ถ่ายไม่สะดวกเลยจัดฉากถ่ายที่นี่ดีกว่า
เออไม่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 เอาคือพ่อไม่ถนัดที่จะอยู่หน้ากล้อง เดี๋ยวพ่อสอนติดมันพูดเอง
พ่อก็รู้ว่ากิจสมองเล็กแค่ไหนอะสอนไปก็ทำไม่ได้หรอกค่ะ นะคะพ่อขาถ้าพ่อไม่ช่วยติมต้องได้คะแนนไม่ดีแน่เลยอะ
อ่าก็ได้ก็ได้ ถือว่าช่วยเรื่องการเรียนลูกนะ เดี๋ยวไปหาชุดก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สุดยอด ลูกพี่ นี่แหละ โอ้โห สวยมากเลย อุ้ยนี่ ลูกพี่เป็นนักบินด้วยครับโคตรเท่เลยนะโอ้โหเยี่ยมสาวตึมเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่เท่าไหร่หรอก
แหมไม่เท่าไหร่อะนี่มีลูกน้องด้วยเหรอนะเออเฮ้ยน้อง
ฮะ
สวัสดีพี่ยัง
เอาเอาวันดี
เออเออ
ไม่ใช่ลูกน้อง น้องเฉย
น้องเหรอ
เฮ้ย กินอะไรวะเนี่ยฮะเฮ้ยน่ากินนะ
อ๋อ <laughs> เกี๊ยวกุ้งต้มยำอ่ะ
อะไร
ใครวะพี่
น้องชายคุณนิดาเขา
อ๋อ ที่หนีบวชมานะ
ไม่ได้หนีแค่เปลี่ยนใจแล้วเดินออกจากวัดเฉยๆ
อ้าว แล้วทำไมไม่เดินกลับบ้านเดินมากรุงเทพทำไม
เบื่อ พ่อกับแม่เนี่ยชอบชมเรื่องพี่นิดให้ฟังก่อหูทุกวัน
อืม
แล้วก็บอกว่าหน่อยเนี่ยเป็นคนไม่เอาไหนเฮ้อเนี่ยที่มาเนี่ยนะจะพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าหน่อยเนี่ยก็ทำได้อย่างพี่นิดทำเหมือนกัน
อืม
น่ากินนะ
อ้าวเดี๋ยวแบ่งให้นะ มีอีกถ้วยหนึ่ง
เออไอ้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ได้ต้องงั้นต้องงั้น
อร่อยจัดจ้าน กุ้งเต็มเต็มๆเกี๊ยวบางๆ น้ำซุปเข้มข้น
ไม่ต้องแล้วล่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มีแล้ว
อืม
อร่อย
เลย
ชื่นเอ้ย นี่ ลูกพี่ สรุปว่าคืนนี้นี่ให้ให้ผมนอนตรงไหน
เอ้า ไม่ได้นอนที่ห้องคุณนิดาเขาเหรอ
โอ้ยลูกพี่ ลูกพี่ก็เห็นว่าพี่นิดเนี่ยนะจะส่งผมกลับบ้านอย่างเดียวเลย
โอ้ยคุณนิดาเขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง
ลูกพี่จะไปรู้อะไร พี่นิดเนี่ยเคยปล่อยให้ผมนอนตากยุงอยู่นอกห้อง เพราะว่าตัวเองเนี่ยจะได้อัดเพลงใส่เทปส่งให้ผู้ชาย ดูนี่
โอ้โห คุณนดาเนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีความหวานในเขาเหมือนกัน
ด้านขมก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าอยากจะฟังนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คืนนี้ <laughs> นี่คุณลูกพี่ครับ ขอนอนหน่อยนะครับ นะ ขอนอนเถอะนะ
ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าแค่วันเดียวนะ
เฮ้ย ง่ายๆนี่เลยเหรอ
สนับสนุนคนมีความฝันเขาหน่อย
เออไอ้ไม่ต้องเลยไม่ต้องแต่เลยหึนี่นะเป็นน้องเถียงพี่ไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวเหนียวเลย
อ้าวเอาเอาขอโทษ
หลบหลีก
เอาขอโทษครับ
เออ แขกมาบ้านแทนที่จะนี่นะนะเออ เออใช้ได้ได้
เท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่ต้องหรอกค่ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนน้ำใจน้องกวินนะคะ
ขอบคุณครับ อร่อย
แล้วก็เข้มเกินคาดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เออคุณนิดาต้องขอโทษน้องกวินด้วยนะคะ ที่หน่อยเนี่ยมันไปนอนด้วยและยังทำเรื่องวุ่นวายอีก แต่คุณนิดาจองตั๋วรถทัวร์ให้เขากลับคืนนี้แน่ ๆ ค่ะ
ดีครับ ถ้างั้นผมจะไปตามหน่อยมา จะได้คุยกันให้รู้เรื่องไปเลย
โอ๊ยไม่เห็นต้องคุยอะไรกันเลยค่ะ เพราะจริง ๆ เราไม่ได้สนิทกันหรอก
แต่ผมเห็นหน่อยเขาเล่าเรื่องคุณนิดาตอนสาวๆให้ผมฟังตั้งหลายเรื่องนะครับ
ฮะ
อย่างไอ้เรื่องที่คุณนิดาแอบไปชอบหนุ่มข้างบ้านไง
ว้ายตายแล้ว
คุณนิดาคะ
อย่าพึ่ง แล้วตอนนี้หน่อยอยู่ไหนคะ
อยู่
อย่าพึ่ง อยู่ไหนคะ
ร้านกาแฟค่ะ
อ้าว แล้วทำไมไม่รีบบอก มันไปทำไมอ่ะ
โอ้ยไม่ทำไมแล้วค่ะ คอยแต่จะคุยกับฝนท่าเดียวเลย
หืมไอ้เจ้าคนเนี้ย จีบสาวไปเรื่อยเลยอ่ะ ฝากร้านหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วเขามาคุยกับคุณบ้างหรือเปล่าอ่ะ
เปล่า ถามทำไมหรอ
เปล่า ถามเฉยๆ
ไม่ว่าวันนี้และในทุกๆวัน เธอจะ